มาจ้าต่อกันคลิปสองเพราะว่า คลิปแรกก็ยาวแล้ว หลังจากที่เราได้เห็ดหนังไก่ไป เยอะแล้วก็ได้เห็ดเหลืองด้วย เรามาต่อคลิปสองกันจ้ะ จ้ะคลิปสองกันจ้ะ คลิปสองแต่ป่าเดิม เพิ่มเติมคือได้เยอะกว่าเก่า <laughs> โอ้ เดี๋ยวอันนั้นอยู่ใต้ไม้ เก็บออกมาได้ไหมล่ะ สองดอก ได้อยู่เห็นว่าเห็นบ่ พุ่นน่ะ ขยับก็ได้ไม่ แน่น ถุงมือขาดปะนอ นี่ดอกนึง ดอกนี้เอาไ่ได้อยู่ในดิน ดอกนึง อืมคิดว่าขายาว มักแท้ดอกจังสี่ไหมอยู่ใต้มอดนี่ เขาแบบ เขาสิงามอ่ะอืม อันนี้น้อยโพด สวยงามเห็นปะ อยู่ใต้มอดเพิ่นงามอีหลีเด้ กำลังดี ใต้หมอดนี่ดอกงามๆ ขาขาวสะอาดมากเลย อุตส่าห์นำมาเนาะดอกนึง งาม เป็นหยังคือแตกจังสิ อืม อืมรุดพร้อมล่ะ น่าสิถืออีหยัง อัน เตะนั่นล่ะ นี่อืมดอกคือแบบ เสียหายทั้งสองอันเลยอ่ะเนี่ย อืม เอาอันนี้ก็ได้ อันนี้ก็เสียหาย อันนี้ใช้งานได้ นี่ สองดอก สองดอกเอาอันนี้แม่นบ่ ดอกนั่นบ่ได้ดอกนี้ได้อยู่ ปิดไป ขึ้นเต็มเลย เล็กๆอยู่เลยนะ ตรงนี้ต้องเก็บ เก็บเกือบหมดแหละเพราะว่า มันเนี่ย กระเทินน่ะ เพราะว่าจะเอาไว้เดี๋ยวอีกเป็นอาทิตย์น่ะกว่าจะมา อืม อะไรหรอก ก็ถ้ามันเล็กมากก็เอาไว้ อันไหนที่ มันกระเทินก็เอาไปเนาะ รู้สึกว่า อากาศเย็นแต่ว่าร้อนมากเพราะว่าอะไร เพราะว่าใส่เสื้อเนี่ยมันเป็นหนังไง เสื้อทั้งกางเกงเลย ดูปื้นนี้ ขึ้นแน่นกัน มากเลย อ๋อ ดันจะให้เขาออกทีละดอกไง กรอบมากเลย ไม่เป็นไร อึ๊บ โอ้ยเนาะ <laughs> จมผู้เดียวจมให้เจ้าของ ดอกน้อยพี่น้องเอ้ย พี่น้องมีแต่จังสี่ บ่ใหญ่กว่านี้เลย มันกระเทินไหม อืม จักแม่นว่าห้อยอีหยังมาอันนี้ มาคุย เห็นบ่ มันออกสิค่ำแล้วล่ะพี่น้อง ก็ย่าน เพราะว่ามีอัน บ้าน บ้านยิ่งสัตว์น่ะจ้ะ อยู่ข้างเทิง อืม ปลูกใหม่ๆพร้อม กะบ่รู้ว่าเพิ่น ใส่บ่จ้ะ คันเพิ่นมายิงกะสิ ได้ยินเสียงหมาอยู่ดอกจ้ะ แต่ว่าก็เอากระคุวางไว้ข้างๆแล้วเพิ่นก็ต้องหูว่ามีคนมาเนาะ คนมาเก็บเห็ด แต่ว่ามันยังบ่ฮอดเวลาดอกจ้ะ ใกล้ๆเวลาเฮาก็สิออก นั่งบ่ได้ปึ๊บ อืม ถ่ายบ่ดีเลยอ่ะ <laughs> มันนั่นเป็นเดี๋ยวเก็บแล้วสิส่องให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อทางแหม ถึงอยากเก็บเห็ดถึงอยากอันถ่ายคลิปพร้อมกันเลย เนี่ย ดอกงามๆเลย ซุ้มที่อันเจอเพิ่นน่ะบ่ฮู้ว่าเราไปทางใด ที่แรกมาทางนี้อยู่หรือว่าเราย่างกายไปแล้วก็บ่ฮู้จ้ะ นู่นจ้ะทางลาดลงไปฟูน เห็นบ่ อืม อืม แล้วนี่ข้างหลังที่นั่งเก็บเห็ด ตรงนี้ มองขึ้นไปข้างเทิงพุ่น พูนล่ะพี่น้อง มองเก็บเห็ดข่อยพี่น้องจ้า พี่น้องเห็นบ่ เหลือง พูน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  เห็นบ่เห็นบ่เหลือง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  เก็บเก็บเก็บ เฮ้ย บ่สนใจดอก หืมแตกกะสร้างแตกกะกิน เนี่ย เพิ่นแตกอยู่แล้วไงหูเลยเก็บไปกะแตกคือเก่าหั่นล่ะ แตกกะกินละยากยัง ดอกงามผู้ใดสิปล่อยไว้เนาะ เหลืองอลามเลย อืม กล้องบ่ไปนำอีกแล้ว จังไดจังได เอาไปรวด อืมว่าสิบ่แวะมาทางนี้เด้ โอ้ยอันนี้ก็ได้เนาะ อันนี้ก็โพดโพ <laughs> เห็นว่าก็สิเอาไปกินกันเนาะเนาะ อันนี้ก็ได้ อาการบ่ดีแล้วอันนั้น อืม ฝนตกพี่น้องจ๋า อืม เอาแล้วข่อยสิถ่ายได้ อันใดนี่ เออ เจ้าสิได้เบิ่งบ่นี่ ซุมเจ้าสิได้เบิ่งบ่ฝนลงเม็ดแล้วพี่น้องจ๋า ตกแห้งบ่นอ ห่มก็บ่ได้เอามาโอ้ย โทรศัพท์ก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาให้เมิดมองนี้ก่อน โอ้ยนอ อุตส่าห์ดีใจ ว่าอันสิได้ถ่ายคลิปเห็ดงามๆ อืม ฝนลงเม็ดใส่พูดล่ะเห็นบ่ แห้งอยู่เด้อนี่ ฝนตกฝนตกพี่น้องฝนตกใส่ข่อย อ้ายเนาะ ข่อยเห็นอยู่ทางพุ่นอีก อืมเก็บไว้ไว้ ได้เวลาตกกระตกอีหลีเนาะ บ่อันอันนี้ให้ข่อยเลย อืม บ่เป็นหยังดอก ฝนบ่ตกเห็ดก็บ่ออกเนาะต้องตก ใส่เสื้อกันฝนมาอยู่จ้ะแต่ว่าก็หนาวละ เห็นบ่นี่ อืม จังใดนอ สิหยุดง่ายบ่นอ อืม ทั้งพุ่นอีกหน่อยนึง โอ้ยเนาะ อืมเสียดายเด้ มาเจอตอนฝนตกนี่แหล้วเนาะ อุปสรรค อุปสรรคของฉัน พูดแล้ว ทั้งพุ่นอีก พูดล่ะเห็นบ่นั่นพี่น้อง เจ้าเห็นบ่ เจ้าเห็นบ่พูดล่ะ ฝนก็ตกโอ้ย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  บ่แม่นซ้ำนี่เด้อพี่น้องบ่แม่นซ้ำนี่ โอ้ยพูนพูน เจ้าเห็นบ่นี่ โอ้ยโอ้ย พุ่นพุ่น เจ้าเห็นบ่เจ้าเห็นบ่ ปาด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  ฝนตกห้ามใส่ข่อยพี่น้องข่อยก็เจอเห็ดเบิ่งแน่น เห็นบ่ คนละเห็ดเออเออเห็ดเหลือง เหลือง เป็นสีเหลืองไปเมิดเลยเห็นบ่ เหลือง บ่บ่มีตำหนิเด้อ พุ่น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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เจ้าเห็นบ่ เจ้าเห็นบ่พุ่นพุ่น โอ้ฝนกระตก โอ้ยตกไหลข่อย พี่น้องจ๋าโอ้ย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 มาซอยข่อยแน่มาซอยข่อยเก็บแน่ อีกแล้วพี่น้องเอ้ยข่อยมาเจอเห็ดตอนฝนตกจ้า อืม เก็บเก็บพี่น้องเอ้ย บ่เป็นหยังดอก ข่อยโทรหาแฟนข่อยโทรบ่ได้โทรมาแล้ว โอ้ยฝนตกแห้งพี่น้องเอ้ย ถ่ายได้บ่นี่ ข่อยอยากให้เจ้าเบิ่ง เหลือใจ เหลือใจคัก อีหลี อืม เสียดายเห็ด อืมฝนก็หยดใส่ถัง <laughs> พูดเลยเบิ่งแน่นั่น ฝนเปียก โอ้ยหนอ อีกแล้ว อืม เห็ดหนังไก่ก็เปียกจ้ะบ่มีฝาถังเนี่ยบ่มีฝา เพิ่นเอามาให้ก็ มีแต่ถังอย่างเดียวจ้ะ เพิ่นบ่ทันได้เอาฝามาให้ อืม โอ้ยหนอ <laughs> สิเก็บจังใดล่ะเร็วๆนี่ อืม อีกแล้วอีกแล้ว มาเจอ มาเจอเห็ดงามตอนฝนตกนี่ละเนาะ ต้องได้กลับบ้านเด้นี่พี่น้องจ้า เก็บอัน มองที่ซองให้เบิ่งแล้วก็สิเมื่อเลยเพราะว่าเปียกจ้ะ สายฝนเปียก สายฝนเปียกฝนจ้ะมื้อนี้ อืมเห็นบ่ โอ้ย สิได้เบิ่งปานใดดอกเด้อพี่น้องจ้า อืม อืม อืมข้างใน แห้งฟ้าวก็แห้งแตกพี่น้องจ้า โอ้ย บ่ฟ้าวจังใดล่ะอัน เปียกเนาะ เร็วบ่อุ้ยลืมโต เปียกหมดเลยข่อย <laughs> บ่มีห่มจ้ะบ่ได้เอาห่มมา ก็คิดว่าฝนสิบ่ตก อืม ลืมเบิ่งเวลาไง อืม เอาบ่ยากเอายากบ่แม่นเอาบ่ยากเอายาก ว่าสิเต็มกระคู่ที่สอง กะฝนมาตกซะก่อนจ้ะ มาเก็บอีกตรงนี้ เปียกหมดข่อย <laughs> จักเฮ็ด อัน ดอก ดอกแห้งบ่แห้งมันอันถูกฝนเนาะ ใส่ไปละจังไปเลือก เก็บใจเย็นเลย <laughs> ดอกหน่อยเมื่อเช้า มาเจอหมองนี้โอ้ยเนาะ ค่อยเปียกพี่น้อง แต่กี้นี่ฝนลงยางแรงก็เลยถ่ายคลิปบ่ได้จ้ะ แต่ว่าก็เก็บใส่กระคุมาแล้วล่ะจ้ะอัน กลุ่มที่ถ่ายให้เบิ่งน่ะเนาะ เสียดายแห้ง อันนี้ก็ย้ายหมองแล้ว ฝนตกก็บ่ได้กลับบ้านดอกจ้ะ โทรให้ สามีมาหับเพิ่นมาหับ ฝนก็หยุดพอดีก็เลยว่า ขออีกจักหน่อยนึงก่อนก็เลยเข้ามาทางนี้ หิวกะคุเปล่ามา ก็เก็บมาดูเบิ่ง <laughs> เกือบเต็มนะขยะจ้ะขยะ เก็บไปจะเบิดนึงแล้วล่ะแต่ว่าก็เลยว่าเอาอีกหน่อย อืมเปียกปอน ฝนตกพี่น้องเอ้ยข่อยมาเห็นนั่น ข่อยมาได้เฮ็ดงามๆตอน ตอนฝนตกนี่ล่ะ คุณสามีทาอยู่ข้างนอกจ้ะ หนาง่ำ เพิ่นบอกว่าแถวนี้มีห้องเช่าบ่ เพิ่นสิออกค่าห้องให้ เช่าห้องอยู่นี่เลย เรา เราบ่ต้องมาหามาส่งเพิ่นว่า เฮ้ย เขาสิไล่เฮาออกจากบ้านอีหยังเนี่ย ปาดซาเห็ดพี่น้อง ค่อยๆเก็บ เดี๋ยวดึงมอด เอามาปกไว้อือเขาสิได้ เห็ดสิได้งอก คันบ่แห้งอะงอกแน่นอนแหละ ซาเห็ดหลายเลยย่างขาวเลยจ้ะ ยุ่มไว้ หมองใดมีซาเห็ดก็สิเอา อันนี้ เอามอดไปปกไว้คือเก่าอันไหนบ่มีก็บ่ได้ปกละจ้ะ จอมรื้อ แถวนี้ก็หลายอยู่จ้ะเดี๋ยว สิเก็บจักเบิดนึงสิได้เมื่อแล้วล่ะจ้ะ ว่าสิไปเบิ่งอันป่าบลูเบอร์รี่บ่ได้ไปแล้ว มันค่ำก่อน ฝนก็มาอีกแล้วรอบสองเก็บทันบ่ นี่ละ รอบสองจังใดก็ไปจ้ะกลับบ้าน เฝ้า เก็บเห็ดหนีฝนก็เป็นจังสี่ละจ้ะฝนหนีฝนจ้ะ ฟ้าวแห้ง เห็นเหลืองๆกับบ่ฮู้ดอกงามบ่งามดอกจ้ะ เปิดมอดขึ้นมาจังเห็น อ๋อ อันนี้บ่ เอาไปโลดจังใดกะ มาอีกแล้ว พอถ่ายคลิปฝนมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เอาได ไปเจอกันอยู่เฮียนเนาะพี่น้องจ้าว่าสิให้เบิ่งอันนู้นเนี่ย เดี๋ยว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 ไปเบิ่งอันนู้นก่อน ว่าท่านได้ตกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปส่องให้เบิ่งซื่อๆเด้อจ้ะเนาะ คือสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งดอกจ้ะ ฟ้าวแห้ง ออกมาแล้วพี่น้อง นี่ ฝน เอออันนี้ทั้งกระคู่ที่ฝนตกใส่พี่น้อง อันนี้อันหลังสุด เฮ็ดหนังไก่พี่น้องฝน เต็มอัญญาเลย สามกิโลได้อยู่ ไปแล้วกลับบ้านจ้ะมื้อนี้เปียกอ้อยะเลย อืม ข่อยออกจากป่ามาฝนแห้งลงคักกว่าเก่า โอ้ยพี่น้องเอ้ย คือกันกะ ตกในป่าตอนถ่ายวิดีโอบ่ได้จ้ะเป็นจั่งซี้เลย กลับบ้านแล้วเด้อจ้า เราก็เจอกันใหม่เนาะ คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า